ที่คุณพ่อมีให้ลูกสาวคนนี้แล้วก็คนนี้ที่ประทับใจคุณพ่อมากๆแม้คุณพ่อจะเสียไปแล้วจะจากไปแล้วนะคะประมาณหนึ่งปีครึ่งแต่พี่วินก็คิดถึงท่านเสมอพี่วินเลยนึกถึงความทรงจำเก่าๆตอนเด็กๆนะความประทับใจของคุณพ่อที่มีต่อลูกพี่วินจะเอ่อเล่าไปแต่งหน้าไปนะคะ คลิปนี้พี่วินจะเล่าเอ่อตอนตอนเด็กๆน่ะ พี่วินเป็น เด็กที่ขี้โรคมากแล้วก็ คือคุณแม่คลอดมาก่อนกำหนดใช่ไหมแล้วก็อยู่รอดได้นี่ก็แบบสุดยอดแล้วว่าสมัยก่อนมันไม่มีโรงโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยพี่วินก็คลอดมาเอง พี่วินขี้โรคมากตอนเด็กๆเนี่ยพี่วินผมจะเป็นสังกะตังอ่ะเขาเรียกสังกะตังใช่ไหมผักตายเขาเรียกหัวเปื่อยนะหัวเปื่อยหัวนาวคือยังแพ้ตามหัวพุ่งขึ้นมา หน่อยมากเพราะมันมีแต่แพ้ คือพี่วินก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพี่วินผมถึงเป็นสังกะตังนะหัวนี่คือเน่าตลอดมีแผลตลอดแล้วพี่วินก็ต้องทานยา ยาเซตต้าพี่วินจำได้ยาเซตต้ายาฆ่าเชื้อหรืออะไรประมาณเนี้ย คือบ้านพี่วินอาชีพหนึ่งก็คือคุณพ่อขายยานะคะยาแผนปัจจุบันนี้แหละ พี่วินก็จำได้ว่ามันชื่อยาเซตต้าพี่วินต้องทานมันตลอดแบบ หูดับตับไหมอ่ะหัวเปื่อยหัวเน่าเนี่ยเป็นสังกะตังเนี่ยหลายปีนะคะแต่พี่วินจำไม่ได้ว่ากี่ปีแต่คือตอนเด็กๆนั่นแหละอายุ น่าจะสักไม่เกินแปดขวบนะหัวเป็นอยู่อย่างเงี้ยเน่าเน่าแล้วก็ไปหาหมอบ่อยมากเลย หัวเน่านี่หัวเหม็นเลยค่ะ ซึ่งคนเดียวที่ทำให้พี่วินจำความรู้สึกได้ก็คือคุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อรู้เรื่องยาใช่ไหมเขาจะมาคอยเช็คผม เช็คหัวตลอดว่าเออ แผลตรงจุดนี้เออแห้งไปบ้างหรือเปล่าแผลจุดนี้ดีขึ้นไหมมีจุดตรงไหนเน่า เพิ่มมีจุดตรงไหนหายไปแล้วขึ้นมาใหม่ผมตรงนี้ขึ้นมาบ้างไหมคุณพ่อจะเป็นคนเช็คพี่วินตลอดซึ่ง ซึ่ง ซึ่งพี่วินก็จำได้อะว่ามีแต่พ่อแหละคือในความรู้สึกทำไมถึงมีแต่พ่อเพราะพ่อเป็นเป็นคนขายยาพ่อมีความรู้เรื่องยาเพราะฉะนั้นพ่อเช็คได้ไงก็เลยจำได้มีแต่พ่อคอยเช็คว่า หัวเน่าอีกไหมกลิ่นเบาลงไหมอะไรอย่างเงี้ยมันมันประทับใจอะเรารู้ว่าทำไมพ่อเรารักเราซึ่งตอนเด็กๆเราเฉยๆนะเราไม่รู้หรอกนี่คือความรักบางทีพ่อจับหัวมาจะเช็คเราก็เบี่ยงหนี เบนตัวหนีเพราะเรากลัวไงเพราะมันเจ็บเวลาพ่อเช็คพ่อก็ต้องจับจับจับเราก็เจ็บใช่ไหมแต่พอตอนโตอ่ะเรารู้นี่คือความรักของพ่อที่มีให้เราโดยเฉพาะพ่อพี่วินพ่อใส่ใจพี่วินมากๆรักคุณพ่อมากๆเลยค่ะเพื่อนๆที่มีคุณพ่อยังอยู่กับตัวเองนะคะใส่ใจคุณพ่อคุณแม่ให้มากเลยค่ะเมื่อไหร่ที่ท่านจากไปแล้วเราจะมาเสียใจถ้าเรายังไม่ทำดีพอกับท่านแต่พี่วินทำดีเต็มที่แล้วพี่วินมั่นใจพี่วินดูแลคุณพ่อแบบ สุดยอดแล้วพี่วินรักคุณพ่อแล้วก็ใส่ใจคุณพ่อ เสมอตลอด แต่ว่า พี่วินก็คือ ไอหัวของพี่วินพี่วินก็กลัวน่ะคือมีความมีอารมณ์ที่แบบโกรธคุณพ่อบ้างเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขาหวังดีใช่ไหม คลิปนี้พี่วินก็คิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาก็เลยเอามาเล่ากันให้ฟังเพื่อนๆท่านไหนที่เคยเป็นผมสังกะตังมีแผลเน่ามีอะไรบนหัวสมัยเด็กๆลองคอมเมนต์กันบ้างนะคะบอกแล้วคลิปนี้พี่วินไม่ได้คาดหวังรายได้พี่วินต้องการเก็บไว้ในช่องของพี่วินเป็นความทรงจำค่ะไปแล้วค่ะอย่าลืมกดติดตามกันนะคะวันนี้ก็หลายคลิปนะคะหน้านี้เสร็จกี่คลิปก็เท่านั้นแหละค่ะนี่คลิปที่สามแล้วพี่วินแต่งหน้ายังไม่เสร็จ สวัสดีค่ะ